ปลาปลาคือได้หลายเนี่ย
ไม่เวยมาแต่เช้าได้หลาย
ปลาหมดอ่ะ มาแต่เช้าคุณบ่ครับนี่
จ้ามาแต่เช้า
ปลาใหญ่เลยนี่ปลาเข่งกันได้เนาะ
ง่ายแล้ว
โอ้โห ธรรมชาติป่ะ ป่านั้นเพิ่นได้หลายขนาด อันนั้นเพิ่งกลับมาแต่เช้าป่ะ เพิ่งมาเมื่อกี้นี่ มือสมัครเล่นฮะมีแนวยกบ่ฮันกะอันนั้นแหละ สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ผม ผ่านมาพอดีก็เลยเห็นมันตึกกระดุงเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนลงไปเบิ่งนำกัน ว้าเจ้าตึกกระดุง สี่เจ้านะครับได้บ่ครับ ได้บ่ครับ อันนี้มันเป็นห้องอย่างครับนี่ห้องเหมืองเอียง
ห้อง ห้องเขียวอันนี้ ห้องเมืองห้องเขียวคนห้องเขียว
มันเป็น
มันเป็นท้องนาดีๆนี่แหละแต่มันมีคลอง
อ๋อ
ระบายน้ำ
นึกว่ามันเป็นของหลวงมันเป็นของเจ้าของนาเลยบ่ครับ ของหลวงบ่ครับวันนี้ อ๋อ
คลองหน้าคนเดียว
อ๋อครับ
เป็นหน้าไผหน้ามันตึกออก แต่คลองอันนี้ก็ ใส่ร่วมกัน
อ๋อแต่ว่าแถวนี้มัน ตึกอยู่นี่ได้หลายก่อนทางอื่นบ่ครับ ป้าด
ผมมา
พวกมาบ่ครับ
จะสอบถามเปิดเผยเข้ามาเปิดความเฮียนไหม
<laughs>
เปิดความเฮียน
อ๋อบวมเฮียนตึก
เฮ้ย
ทางใดเขาเจ้าตึกอีกเนี่ยครับนี่
กับอยู่พูดลงไปทางใต้คน
แล้วก็ทางดำ
จะเห็นอยู่บนหนทางอะนะฮะ
ทางแดงทางนั้นบ่ครับ
มันจะเป็นทางตะก้อนดำ
แยกแล้วเจ้าเลี้ยวขวาขึ้นไปในบ้านหลังขาวๆขึ้นไปเลย
ขึ้นไปพี่บ่ครับ เขาเจ้าจะอยู่ข้างทางแบบนี้บ่ครับ
ข้างทางสิเลย
อ๋อ
มันจะมีโอ้ย
ไปหน้าข้างไปเลี้ยวซ้ายไปถึงทางดำกับนี่
เลี้ยวซ้ายไปในทางดำอีก เอาสีม่วงไปครับ <laughs> สีม่วงลงกันนะเบื้องไหนได้ครับ
ทางดำ พวกมาขอยกับความได้เพราะมันมักตึกเนี่ย
โอ้มึงอันนี้คือเท่แท้ โอ้ ได้เยอะครับผมเพิ่งมาก็ได้แล้วนี่
มา พวกมา
เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งทางใต้
ตั้งแต่ลูกกาแล้วมาเห็นหมู่พันตึกแล้วก็บ้าเป็นตา
มันบ่ได้เป็นมันบ่ได้แบบเป็นจะลุกลงบ่ครับนี่
จะย่างลงมาตามทางลงมาตามทางลงมาเป็นทาง
อ๋อเป็นให้นะเดี๋ยวผมสิย่างลงไป
มันเป็นตามคืออุ้ยน่ะลงไปเลย
อ๋อ
บอดน่ะนั่นน่ะ
<laughs> อันนี้มันคือเลิกแหละ
เลิกได้ยักเกีย
โอ้ เลิกกันนะ
มันเลิกไม่แค่ห้องนะมันเลิก
มีคันนานี่
เออ
อยู่น้อยหนึงอยู่ด้านนั้นนะกันแต่มันมีหญ้าอยู่ตามหญ้า
อ๋อวันการเนี่ยนี่ว่า
เออจะย่างตามเราอันนั้นลงไปเลย
โอเค
เป็นคนคู่ลงไป
อ๋อ <laughs> ตกลงไประเบียบไว้ได้นี่ปาดปลาก็คือได้หลายเนี่ย
ไม่เวยมาแต่เช้าได้หลายเออ
ปาด
แต่เช้า
หมดอ่ะ มาแต่เช้าคุณบ่ครับนี่
จ้ามาแต่เช้า
ปลาใหญ่เลยนี่ปลาเข่งกันได้เนาะ
ง่ายแล้ว
โอ้โห บ่ได้ไปทางอื่นเลยบ่ครับได้อยู่แต่ทางนี้
อยู่ในนี่เลย
คู่มือบ่ครับ
บ่พอมีมื้อนี้
อ๋อมื้อนี้เพิ่งมีปลาฮะ
จ้ะ
ครับปกติได้สาไปทางไหนครับ
บ่มีบ่ได้ไปเลย
บ่ได้ไปเลย
ดำนาบัดนี้น้ำท่วมนาแล้วก็บ่ได้ดำนาแล้วก็มาตึกกระด้ง
อ๋อเสาดำซ้ำมันท่วมแล้ว
เฮ้ย บ่ได้เขาเลยล่ะทีนี้
ป่าทางนี้ อันนี้น้ำมันมาแต่ไสครับนี่
น้ำมาแต่ห้องนี่แหละ
ห้องนี้มันยาวไปสุดพุ่นบ่
ยาว ฝนมันแห้ง
ฝนมันแห้ง 4-5 มื้อนี่เนาะ
โอ้ยโคตรว่าฝนแห้ง
เปลี่ยนจากอาชีพ ทำนาชาวนาเป็นชาวประมงแล้ว
<laughs> แล้วเต้าเห็นไดสิดำได้นานเจ้ามืออื่น
<laughs> อ๋อ กระด้งใหญ่อันนี้ผมไปทางไหนได้แน่ครับนี่จะไปเบิ่งมัน
น้ำ
เดี๋ยว
มีทั้งนั้นมันเลิกได้ใช่นะมีหญ้านี่ได้
<laughs> ขออนุญาตเด้อ
นั่นล่ะ
ตรงไปนี่เลยป่ะครับ
สาดลงไปเลย
<laughs> ตกอุบลงซะเนาะ เดี๋ยวทุกคนมาเบิ่งไม่รู้ มาแต่เช้าคุณบ่ครับ
วันนั้นแม่ก็มา
โอ้
ว่า <laughs> ยายฉันก็ลงมากี้นี่
อ๋อ เบิ่งนะครับโอ้
โอ้ยน้องเลิกได้นะ
ปลาเจ้าขาตัวนึงเด้นี่
แล้วนี่ฉันก็มาลงมากี้นี่
อ๋ออันนี้เพิ่งกลับมาอันนั้นเพิ่นมาก่อนหมู่แต่เช้า
เพิ่นมาแต่เช้าพูดแล้วนะ
อ๋อ ทุกคนเบิ่ง บรรยากาศดีน้ำเพิ่งกำลังไหลมาเพิ่งท่วมทางนั้นก็ดำนาครับ อันนี้เพิ่นก็ดำจนลิบแล้วเพิ่นก็บ่ดำต่อเลยนี่
อันนี้เพิ่นดำแล้วมันขุ่นจังมาก
อ๋อนี่ดำแล้วแหละ
ดำแล้วแล้วลงบน
อ๋อครับดำแล้วแหละแต่ว่าฝนมาลงมาเอาเมื่อวานนี้ฝนบ่ตกบ่ครับ
ตก2-3 มื้อแล้วตก2-3
ตกเบิดมื้อเลยเนาะ มันเราเพิ่งท่วม อันนั้นทางนั้นเพิ่นไปดำทางเทิงก่อน อ๋อเบิ่งคลองนี่ครับทุกคน น้ำมันไหลแหงอยู่เด้ทางนั้นเพิ่นก็กำลังไถนา เอารถไถเดินตามไถนะทางนี้ ยังเอารถไถเดินตามไถอยู่ <laughs> บ้านผมแทบสิหาบ่เห็นแล้วว่ารถไถเดินตามส่วนมากเขาเจ้าเอารถไถ นั่งขับไถนะครับ อันนี้เพิ่นสูบน้ำออกบ่ครับ อันนั้น
บ่เพิ่นสูบแต่ยามอันนั้นเพิ่นเอากะ
อ๋อตกก้า
แต่ตกกะ
กระดุ้งน้อยก็พอกินครับ ป่าสะออนข้าเจ้า
เบิ่งได้อย่าลงไปห้องเด้อ
ลิบหัวเพิ่นบอก
บ่รีบแล้ว
<laughs> เพียงเอิก
<laughs> สิเปียกหั้นแหล้วเปียกแอวเปียกอันนั้นพู้นแหละ
อ๋อ ป่า กระดุ้งน้อยก็ม่วน <laughs> โอ้ข้าเจ้าบ่ได้แก่แย่งบ่ครับ น้ำหลายเนาะ ตั้งแก่แต่สิได้หลายเนาะ
โอ้ยขายหน้าปลาก็ได้มันแขกมาแล้วมาบ่มี
<laughs> โอ้
เออเนาะแต่สะอ่อนให้
ปลาสลิดนี่ถือคู่ควรเลยป่ะครับ เนี่ยมันมาเป็นหมู่
บ่ มาที่ละโตสองโต
อ๋อ ปลาสลิดใหญ่มันมาแต่ใส
ละบอนมาเหรอ
ธรรมชาติป่ะ ป่านั้นเพิ่นได้หลายขนาด อันนั้นเพิ่งกลับมาแต่เช้าป่ะ
เออ
เพิ่งมาเมื่อกี้นี่
สมัครเล่นมาเล่น
มือสมัครเล่นฮะมี
อาชีพแล้ว
แนวยกบ่ฮันกะอันนั้นนะ
สมัครเล่นแล้วนะมูนี่ค่ะมันมืออาชีพแล้ว
ทางใต้น่ะเป็นซาบ่ครับ อันน่ะ
อยู่นี่ค่ะนี่
จะเป็นห้อง
อ๋ออันนี้เป็นซาอันนี้เป็นห้อง
คือว่ามันเลาะเบิ่งน้ำมันบ่ไหล
อ๋อ อ๋อมันเพิ่งไหลมื้อนี้บ่ครับ
แต่ก่อนมันสิบ่หลากเฮานี่เช้านี้บ่มีน้ำป่านนี้เพราะแต่เจือๆในหันคันแทนา
คือจังได๋ อ๋อ โอ้แสดงว่า
ปลามันก็ลงมาจังซี่ล่ะ
ครับ
อันนี้น้ำมันหลายเลยเนาะ
ทางพุ่นหาไหลตลอดทางพุ่น
ไหล
มากเลยลงมาเขาจะไปเป็นน้ำลงมา
ว่า
ทางบ้านเสือ
อ๋อเขาเจ้าไปเป่งน้ำมา มันท่วมเขาเจ้าหลุดเป่งออกมา <laughs> มันเลยคาบกันมาทางนี้
ไล่ เอาไม้เอาสลามหยังออกเลย
ครับ อ๋อมันก็เลยมีน้ำไหลมา
น้ำ
อายกล้องปลานี่เลย <laughs> พอได้ม่วนนะครับ
เอ้ยม่วน
เต้าโยกไล่ปลามาแน่
<laughs> เดี๋ยว
มาแต่โลกาหรอ น้ำหาน้ำก็เลย เห็นเพิ่นยอกกระดุมก็เลยมายอก
อ๋อ พอได้กินนะครับเซาโลก้าซ้ำโอ้
มันพอเลยเนี่ยพอโลกา
อ๋อ แล้วเอามัดก้ามามัดนึงนี่หรอครับ
อ๋อมากล้าเขาเจ้าไหลมา
อ๋อก้าก็เจ้าไหลมา <laughs> นึกว่าวันนี้
ไหลมา
บ้านนั้น มือนั่นมือน้ำขึ้นมาที่แรก ในบ้านบง ไอ้เจ้าจ้างพวกใหม่มาแบบสาวสามเจ็ดลุยเลย วันนี้ยังบ่เห็นเขาอยู่
เออ จังที่แล้วของข่อยนะอุ้ย
อ๋อ
น้ำข่อยจังสิอันเขาข่อยจังสิ
โอ้มันท่วมเบิดเลยครับทางพุ้นทางใดก็ท่วมเบิด
ดำ
จักมันเป็นบ้าอีหยังยังว่าควงเอ้ยเทียบเอ้ยชื่อโตพากันเป็นบ้าเบิดน้องเอ้ยว่ะ พากันเอาก้าหล่านะ
โนนใต้กับน้ำจนล้นว่าซั่น ท่วมว่าซั่น
มันได้มันมีพรแต่ที่เลยนะ
น้ำแก่งกันยูขึ้นมาแล้วครับอีกจักหน่อยก็สิฮอดพี่เลยวะ เพราะน้ำสงครามเต็มเบิดละเด้
เต็มแล้วบอก
เกือบเต็มแล้ว <laughs> แต่ว่าทางนั้นมันยูขึ้นมาเลย ทางฝ่ายน้ำล้นน่ะนะมันโวไหลแหงนะครับไหลลงไป มันก็ขึ้นคู่มือขึ้นมือละคืบสองคืบผู้ใดครับ
เฮ้ยแห้งหันเนาะคันฝนตกบ่เซาจักเทื่อ
แม่นครับ
ฝนตกบ่เซานี่นะเมื่อคืนนี่ก็ยังแห้งอยู่เด้อเมื่อคืนนี่
แห้งแล้วก็ตกคู่มือ
โอ้คุณน่ะอุ้ย
เอาลงเอาบ้านลงไปค่ะ
ป่า ทุกคน เป็นยกกระดุ้ง
ยกแล้วแม่ เต็มโคกแล้วบอก
ไม่เกี่ยว นะใช้ขานยกมันจะสบาย บ่ได้ใช้แฮง โอเคครับมันหมานด้วยครับ
ค่ะ
จะไปรอดต่อ <laughs> ไปเบิ่งกับเจ้าตึกกระด้งดังคุณ
จะลงสายคุณเลิกในลงสายคุณแล้ว
ครับ อืม
จะโหลดอยู่ของคะ
สะออนมันในปลานะครับผม นี่คือภาพบรรยากาศนะพาทุกคนมาเบิ่งเป็นตึกกระด้งนะเพราะว่าผมขี่รถผ่านมาก็เลยเห็นเป็นตึกกระด้งก็เลยแวะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
ไปรถอยู่ริมทางดำ
ไปแล้วสวัสดีครับ
ทางดำไปได้